เอาลงไปเยอะแยะ
ไอ้หนุ่ม
โอเคครับสวัสดีครับกับพวกเรานะฮะจะเยือกมาเยือนนะฮะกลุ่มนี้นะฮะ
แพ้
เรา
รอคุยอะไรครับ
แล้วก็วันนี้เป็นวันเกิดของเพื่อนรุ่นนะครับ FC ของเรานะฮะ เดี๋ยวเราก็ จะมาถ่ายคลิปสนุกสนานกันนะฮะเฉพาะในกลุ่มนะครับกดติดตามด้วยนะครับผม อ่ะ
ต้องร้องไห้อย่างนี้แหละ
วันนี้เกมสุดโหดนะครับ มา เอาละเดี๋ยวผมเริ่มให้เลย
อ้าวนั่งเลยครับ
หนึ่งเอานั่งนะชี้ที่ใครโดนนะ ลีนซี่นะฮะลีนซี่
ไอ้สัตว์ถ้ากูนั่งคนเดียวเลยเฮีย
หนึ่งสองสาม คนถ่ายไม่เกี่ยวนะ
ตายแล้วกู
อ้าวใครอ่ะ
เอ็กใกล้สุด เอาใกล้สุดเอาเลยครับเอา
แบบนี้ก็ได้เหรอ
ดารานักกล้องดารานักกล้องเอาเร็ว
อย่าลืมนะครับกดติดตามพวกเราด้วยฮะอย่าเยือกมาเยือนนะครับผม
ไปเดี๋ยวรอดูอ้วกนะครับ
แต่ที่กดแท็กหมดแล้วใช่ไหมล่ะ
เอ้ยชื่นใจ
แต่แท็กแล้วแท็กแล้วแท็กแล้ว
เอาเดี๋ยวใคร
มึงกินหงมึงยังหลี
อย่าบอกนะมารอบนี้รอบไม่เอานะ
คนแพ้ลุยคนแพ้เปิด
แรงมา
ไปครับผม
กูทืบหน้ามึงจริงเอ็ก
ไอ้ครับผมไอ้หนุ่มนี่หนุ่มเนี่ย
ไอ้หนุ่ม
แหมเอี่ยวตัวหลบเลย
ครึ่งเห็นตรงกลางเลยสัตว์
โอเค
แพ้คือแพ้
คนละครึ่งหรือเปล่าตรงกลางอ่ะ
ชนะคือชนะ
โอเคครับ
เดิมนี้
เดี๋ยวนี้เพื่อ ลืมเธอ
เจ็บเจ็บเพื่อลืมเธอ
โอเค
น้อยผู้หญิงจริง
วันนี้วันเกิดนะครับวันนี้วันเกิดเสียวุฒินะครับเสียวุฒิ พวกเราก็จะมีแค่อาหารไทยๆเนี่ยนะ
ธรรมดาธรรมดาพวกเราเด็กพื้นบ้าน
ครับคนจนนะครับคนจน
คนจนครับผม
เอ้ยมีเลย
ไปจนบ้าอะไรพอดีซี่เยอะ เราขาวเลย
คนจนเลยกินรีเจนซี่
เราขาวเลยไหมใส่แม่ง
ผมนะ
ไม่ร่วง
เลย
ผมย้อนสอนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวลูกปืนแตก
เฮ้ย วันนี้กัดโดนกี่จอก
เอาไป7 ดอก
เจ็ดเอ้ยจอก
7 ดอก
ไอเอ็ก
นพดล เมายัง เยี่ยเลย
รักให้เธอได้รู้
อ้าวลุย
อ้าวไปทางไหนอ่ะ
เอาหมุนนี่
หมุนแล้ว
ผมหมุนไปแล้ว
อ้าวไอเอ็ก
ไอ้เอ็กโดนแล้ว
เอาใหม่ว่ะ
นี่หงเขาแยกไว้แล้วนี่
อ้าว อันนี้ของสั่งจากจีนเลยนะครับจีนตรงๆเลยนะ
คนถ่ายเองโดนแล้วครับ
เบิร์ดจีตรงตรง
ปีนตรงเลยครับ
จีตรงตรงครับผม
โอ้แล้ว มิกด้วยครับมิกด้วยเชิญครับ
อ้าวพอ
ต้องถ้าจะปิดอ่ะตรงท้ายเนี่ยนะอย่าลืมกด
โอเคครับ
อย่าเยอะมาเยอะนะครับ
คลิปนี้
อย่าลืมกดขิงข่าตะไคร้
อย่าลืมกด อะไรนะ
Subscribe
ตับตักอ้าวอย่าลืมกดอะไรนะ
กดติดตาม Subscribe นะครับ
subscribe นะครับแล้วก็กดไลค์ให้พวกเราด้วยนะครับจะเยือกมาเยือนนะครับผม
โอเคครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
โอเคครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยเร็วบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยเร็ว
เพราะว่าดารา
บ๊ายบายหน่อยโอเคครับ
แต่น้าแม่กูโทรมาตามอ่ะ
บรรยากาศนะครับ บรรยากาศ สำหรับวันนี้นะครับ
ของแข็งมาเถอะ
วันเกิดนะครับวันเกิดวันเกิดนะครับ วันเกิดนะครับ
Happy
birthday to you หันหน้าครับหันหน้าหันหน้าหันหน้าหน่อยมามามา หันหน้าครับหันหน้าหันหน้าหน่อย
สบายสบายมีแต่แล้ว
โต้งเล่นนะเสือสิ้นลายเลย
ไม่เอาสักใส่ดำอ่ะ ได้สักแมว
เป็นไงวันนี้มีความสุขไหมมีความสุขไหม
ความสุขมาก
มาเยือนนะฮะกลุ่มนี้นะฮะ
คนถ่ายไม่เกี่ยวด้วย
ถ่ายแล้วกู
เอาเร็ว
อย่าลืมนะครับกดติดตามพวกเรา
ไอ้หนู
ไอ้หนุ่ม น้ำแม่กูโทรมาตามอ่ะ
สำหรับวันนี้นะครับ วันเกิด to you
สบายสบายมีแต่แล้ว
โต้งเล่นนะ